สวัสดีครับ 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 ผมติวเตอร์ออสนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงแผนใหม่ นะครับ แผนใหม่เนี่ยมันจะมีอยู่นะ <coughs> หัวข้อหลักๆ ให้เราจำหลักๆกันก่อนนะ วันนี้ผมจะไม่ได้ผ่าแผนนะครับ แต่ว่า basic พื้นฐาน แผนที่เข้ามาใหม่เนี่ยครับเขาเรียกว่า binary นะ binary นะครับ binary ไปนะ เขียน binary ก็แล้วกันนะไม่ต้องเขียนมาก แผน binary คีย์ binary เนี่ยมันจะมีโครงสร้าง นะครับ ก็คือว่าบังคับเลย คุณแนะนำคนมากี่คนก็แล้วแต่แต่โครงสร้างมันจะอย่างนี้ คือสมมติว่าคุณแนะนำคนมา10คน โครงสร้างมันจะมีบังคับอย่างนี้นาย1อยู่นี้นาย2อยู่นี้ คุณจะยอมนาย1มาอยู่ด้านนี้ หรือว่านาย2มาอยู่ด้านนี้ก็ได้ แต่ ติดตัวคุณที่2คน ส่วนที่เหลือทำไงครับ ส่วนที่เหลือคุณก็กระจายลงมาด้านนี้ นะ <coughs> ครับ ด้านนี้ จะเป็นลูกนะสลับกันก็ได้นะครับ มานี้ปึ๊บนะ แล้วก็คุณจะมานี้ปั๊บมาอย่างนี้ปั๊บก็ได้ แล้วแต่นะ ก็ แต่ผมแนะนำว่าคุณก็ใส่สลับฟันเฟืองอย่างนี้ก็ได้นะ5คน1 2 3 4 4 5นะ นี่ครับโครงสร้างมันจะเป็นอย่างนี้10คน นะครับนาย1นาย2นาย3นาย4นาย5นาย6นาย7นาย8นาย9นาย10อันนี้คือคุณเอามาลง แต่ว่าบังคับโครงสร้างไว้ติดตัวที่คุณ2คน แต่อีก8คนนี้เป็นคนของใครของคุณนั่นแหละ ผลประโยชน์ก็ยังอยู่ที่คุณแต่มันส่งผล นะครับ มันส่งผลให้กับ ทุกคน สมมติว่า10คนก็เอาย้ายมาด้านนี้5ด้านนี้5เห็นไหม ด้านนี้5คะแนนมันจะส่งผลมาคนนี้ คนนี้มีคะแนนเท่าไหร่ก็ส่งผลมาให้คนนี้ แล้วก็ส่งผลมาให้คนนี้ นะครับ แล้วก็ส่งผลมาให้คนนี้เห็นไหมครับ คะแนนมันส่งผลมานี่มันยังทำให้เกิดการช่วยเหลือกัน ข้อดีของมันนะคนไม่เก่งนะแต่มีคนเก่ง ถือว่าคนนี้ไม่เก่ง แต่คนเนี้ย <coughs> ในนี้เก่งมันก็ผลประโยชน์มาหาในนี้ด้วย แล้วก็ส่งผลมาให้กับคนนี้ด้วยแล้วก็มาสู่ที่เรา เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นข้อดีของมันก็ตรงที่ว่า คุณเอาคนเก่งมาวางทั้งซ้ายทั้งขวานะคนไม่เก่งก็ได้รับอานิสงส์ด้วย คะแนนทุกเม็ดตรงนี้ที่เป็น MP นะครับ มันจะส่งผลมาให้แต่ละคนแต่ละคน นะครับแล้วก็ยอดตรงนี้นะครับ มารวม นะมารวมกันแล้วก็มาส่งผลให้กับตัว คุณ นี่เขาเรียกว่าทีม หรือ ใหม่ๆก็เรียกว่า หรือว่า BT ที่คือ ทีมบริหารทีมนะนี่เข้าใจอย่างนี้ก่อน10 คนที่คุณหามาได้เนี่ย คุณต้องมาวางเนี่ย แต่วิธีการวางเนี่ยนะครับมันจะ เป็นแบบไหนอะไรยังไงค่อยว่ากันแต่ว่า จะวางซ้ายวางขวาหรือไม่อะไรยังไงนั้นอันนั้นค่อยมาว่ากัน แต่รู้ว่าได้คนมาก็ติดตัวเรา2ที่เหลือก็กระจายข้างซ้ายขวา นะครับดังนี้นี่คือแผนไบนารี่ มันจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทีนี้มาดูว่าแผนไบนารี่ของบริษัทนี่ครับ มัน <coughs> มีอะไรบ้างมันมีกี่แพ็กเกจ แพ็กเกจของมันก็จะมีไซส์นะครับจะมีไซส์รองรับอยู่นะในเรื่องของ ผลประโยชน์ นะทุกบริษัทไม่ใช่เฉพาะของบริษัทนี้ ทุกบริษัทนะมันจะมีไซส์ตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ S ก็จะมี250 MP นะฮะ แล้วก็ไซส์ M 500 MP แล้วก็ไซส์ L ก็ 2,000 MP นะครับผลประโยชน์ไม่เหมือนกันนะครับ ในการทำธุรกิจอันนี้คือธุรกิจนะครับ เราไม่ได้ซื้อมาขายไปนะเราทำธุรกิจเพราะฉะนั้นธุรกิจมันต้องลงทุน นะแต่การลงทุนนะมันจะลงทุนโดยใช้เงินคนอื่นหรือจะใช้เงินเราก็ว่ากันไป โดยตรงนี้นะครับก็อยู่คิดเป็นเงินก็ประมาณ 1,500 บาท 1,500 บาท ตรงไซส์ M นี่ประมาณ 3,000 บาท อันนี้ก็ไม่เกิน 13,000 บาทนะครับ 12,000 13,000 เนี่ย ไซส์ L มี3ไซส์ ผลประโยชน์ต่างกันไหมต่างครับในหน่วยการลงทุนมันแน่นอนอยู่แล้วนี่คือธุรกิจมันเหมือนเปรียบเสมือนเรา ค้าขายครับ เราขายร้านก๋วยเตี๋ยวขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะมันก็ต้องลงทุนแตกต่างกัน เหมือนเราไปซื้อแฟรนไชส์เนี่ยนะแฟรนไชส์นะก็จะมีแฟรนไชส์เป็นแพ็กเกจนี้แพ็กเกจเล็กก็จะได้อย่างนี้แพ็กเกจใหญ่จะได้อย่างนี้แพ็กเกจ ใหญ่ก็จะได้อย่างนี้ผลประโยชน์ไม่เหมือนกัน นะถ้าคุณกำลังน้อยนะก็อาจจะลงแพ็กเกจ เล็กก่อน แล้วก็แพ็กเกจกลางแล้วก็ใหญ่ โดย ข้อดีของมันก็คือว่าไซส์ S เนี่ยมันใน 1 เดือน เป็นเงิน 1,500 บาท 1,500 บาท ซื้อ MP ให้ครบ 1,250 MP นะครับ ประมาณ 1 เดือน ไซส์ M เนี่ยครับก็ 500 MP อันนี้ 500 MP นี่อยู่ 2 เดือนหรือ 30 วัน ไซส์ L นะครับ ก็คือ 2,000 MP อันนี้ 90 วัน 3 เดือนนะฮะ เห็นไหมเขาให้สะสมได้ นี่คือข้อดีของมัน นะครับ แต่ที่ผลประโยชน์ต่างกันยังไงครับ มาดูนะหน่วยการลงทุน ผลประโยชน์มันจะต่างกันตรงนี้ครับ <coughs> ไซส์ S จะมีค่า fast start หรือค่าแนะนำผมเขียน FS นะ คือค่าแนะนำ ตรงนี้คุณจะได้ 1 ชั้น 50% เช่น คุณแนะนำใครมา 1 คน ตรงนี้คุณจะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ 50% ถ้าเขาลง 250 MP คุณก็คูณ 50% ก็คือ 125 บาท ถ้าเขาลง อันนี้ 250 นะ ถ้าเขาลง 500 คุณก็คูณ 50 นะครับ ตรงนี้คุณก็จะได้เท่าไหร่ครับ 250 ถ้าเขาลง 2,000 คุณจะได้เท่าไหร่ครับ จะได้ 1,000 แต่ได้ชั้นเดียว นี่คือไซส์ S 50% อยู่ที่ว่าคนที่คุณ ในนี้นะครับ ชวนมาเนี่ยเขาลงไซส์ไหน คุณคูณ 50 นะครับ คูณ 50 หมดเลย แล้วคุณมีรายได้ 1 ชั้น แต่คุณสะสมได้นะ จะอัปเกรด คือ binary มันมีการอัปเกรดอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็มีการอัปเกรด มาดูไซส์ M ไซส์ M ตรงนี้ก็มี Fast Start ให้ 3 ชั้น นะฮะ ตั้งแต่ 50% 10% แล้วก็ 10% 3 ชั้นนะ 3 ชั้น ก็เหมือนกันครับ คุณแนะนำใครมานะคนนี้ ลงเท่าไหร่ ถ้าคุณนะผมพูดที่ 2,000 นะ เอา 2,000 คุณลง 2,000 คุณแนะนำในนี้ลง 2,000 คุณก็ได้ผลประโยชน์ตรงนี้คือ 2,000 คูณ 50 คุณก็ได้ 1,000 ถ้า 10 คนก็ได้ 10,000 แต่คุณได้กี่ชั้นครับ 3 ชั้น หมายความว่าไงครับ หมายว่าชั้นนี้ซื้อเท่าไหร่ไม่รู้ คุณได้อีก 10% ชั้นนี้ นะซื้อเท่าไหร่คุณได้ 10% 10 10% 10% ใช่ไหมฮะ คือได้ 3 ชั้น ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 3 ชั้นตามนี้เลย เอามาดูไซส์ L มาดูไซส์ L ไซส์ L นะ ไซส์ L ตรงนี้นะครับ คุณสามารถสะสมได้เหมือนกันนะครับ 90 บาท คุณได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 5 ชั้น 5 ชั้นนะ โดยมี 50 10 10 10 แล้วก็ 10 5 ชั้น คุณแนะนำใครมา คุณแนะนำนาย 1 มานาย A ก็ได้ ตรงนี้คุณจะได้เท่าไหร่ครับ ชั้นแรก 50% 50% คูณด้วย คะแนน ถ้าเขาลง 2,000 คุณก็ได้ 1,000 นะครับ ถ้า 10 คนคุณก็ได้ 10,000 นี่นาย A ไปแนะนำนาย B มานะครับ ตรงนี้คุณได้เท่าไหร่ครับ 10% ถ้านาย B ลง 2,000 นะ คุณก็ 2,000 คูณ 10 2,000 คูณ 10% คุณก็ได้ 200 เห็นไหม ไม่ได้แนะนำเองนะ ถ้าลูก 10 คนก็ได้ 2,000 ชั้นที่ 3 ยังไม่หมดนะครับ คุณได้ 5 ชั้นน่ะ ถ้าลูกคนที่ 2 ไปแนะนำคนที่ 3 มา เขาก็ได้ของเขาค่า Fast Start 50% ส่วนคุณนะ ได้ 10% 10% ตรงนี้คุณก็ ถ้าเขาลง 2,000 คุณก็ได้เท่าไหร่ครับ ก็ 200 ชั้นที่ 4 คุณก็ได้ 10% เหมือนกัน ชั้นที่ 5 คุณก็ได้ 10% เห็นไหมครับ นี่คือค่า Fast Start รวมแล้วทั้งหมดเนี่ย ค่า Fast Start เนี่ยเขาให้ทั้งหมด 90% นะครับ 90% 50 10 10 70 80 90% Fast Start ถามว่ามันดีอย่างไร มันดีตรงที่ว่ามันได้ง่าย ถามว่าบริษัทอื่นได้ยากไหม ยากกว่าครับ ยากกว่าครับ บอกได้เลยว่ายากกว่า อันนี้ได้ง่ายกว่า โอเคนะ อันนี้คือให้รู้โครงสร้างไว้ก่อน ต่อไปครับ ทำรายได้ข้อที่ อันนี้เมื่อกี้ข้อที่ 1 นะ รายได้ข้อที่ 2 รายได้ข้อที่ 2 นี่ผม ว่าบริหารทีม ฮะหรือว่าพูดง่ายๆอะ balance ทีมนี่เอง balance แล้วก็ทีม ตรงนี้เขาให้เท่าไหร่ครับ 34% balance ทีมหมายความว่าคุณมีนะฮะ ด้านนี้ ข้างซ้าย นะครับ แล้วคุณมีนะด้านนี้ ข้างขวา สมมติว่าด้านนี้อยู่ที่ 3,000 ให้ 300,000 คะแนน 300,000 MP ด้านนี้มี 500,000 นะครับ ค่าบริหารทีม ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งของ ไซส์ L ก็คือ 2,000 MP นะ ตรงนี้คุณจะได้ matching ทั้งหมด นะ 5 ชั้น คุณได้ 5 ชั้นนะ matching นะ ได้ 5 ชั้น อันนี้ 5 ชั้นนะ แต่โทษทีผมพูดเรื่องบริหารนะครับ โทษที ที่บริหารทีม คุณได้ 34% นะฮะ ไปสับสนกับ matching อันนี้บริหารทีมครับ ผมกำลังพูดเรื่องการบริหารทีม 34% นะ 34% ก็จะเอาคิดที่ อันนี้อ่อน อันนี้แข็ง 500,000 กับ 300,000 ก็มาคิดที่ 300,000 300,000 คูณ 34% เป็นเงินเท่าไหร่ครับ นะนี่คือ นาย A ของนาย A นี่ของนาย B นะ นี่ฝั่งนาย A นี่ฝั่งนาย B นะรวมแล้วคะแนนก็จะเหลืออยู่ที่ 200,000 แต่เราคิดที่ 300,000 นะครับนะ คิดที่ 300,000 300,000 เป็นเงินเท่าไหร่ครับ 300,000 300,000 คูณนะ 34% ได้อยู่ที่1 ล้านเฮ้ย 100,000 นี่จะไปล้านแล้วเหรอ <laughs> ใจร้อนนะ ได้ 100,000 บาท ต่อเดือน ถ้าเราค่า รายได้ข้อที่1นะ Fast Start รายได้ข้อที่2ทีมบริหาร นะเนี่ยล่อไปเป็นแสนแล้วเห็นไหมครับ แต่ตรงนี้เขามีปลดล็อกปลดล็อกเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ให้รู้พื้นฐานนี้ก่อน นะ ให้รู้พื้นฐานนี้ก่อน แล้วมาดูข้อที่3อันนี้พูดแบบธรรมดานะไม่ได้ผ่าแผนนะครับ รายได้ข้อที่3 matching Matching นี่เขาให้เฉพาะไซส์ L นะ เฉพาะไซส์ L อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เขาให้ทั้งหมด 20% ก็คือ 10 ชั้นลูก นะ5ชั้น 10 แล้วก็ 10% 5% เอ้ย 5% 5 นะฮะ แล้วก็ 2 2 แล้วก็ 1 10 5 2 2 1 รวมแล้วก็คือ 10 15 16 17 18 19 20% ชิง ให้รู้ตรงนี้ก่อน แค่นี้ก่อน นี่คือ แผนใหม่ที่ออกมานะให้เราจำหลักตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะยาว ข้อดีของมันนะครับ ในแผนเนี่ยเขาบอกแผนที่ดี แผนที่ดีนะ ต้องเป็นแผนยังไงครับ แผนที่ดีนะ แผนที่ดี 1จับต้องได้ นะ250เขามีปัญญาครับ 1,500 บาท ถือว่าลงทุนที่น้อยที่สุดขายก๋วยเตี๋ยวยังลงทุนเป็นหมื่นเลย นะก็ จับต้องได้เขาทำได้ลอกเลียนแบบได้ทำซ้ำไปแนะนำใครก็ได้ นะครับ อันที่สอง เอื้อมถึง ผลประโยชน์รายได้เดือนละแสนเดือนละล้านต้องเอื้อมถึง นะครับไม่ใช่ออกแบบมาแล้วคนธรรมดาเอื้อมไม่ถึงเฉพาะเทพอย่างนี้ก็ไม่ได้ นะต้องเอื้อมถึงอย่าง Fast Start เนี่ยนะครับซึ่ง รายได้เป็นเขาเรียกว่าทางด่วนผมถือว่าเป็นทางด่วนเลยนะรายได้ทางด่วน คุณแนะนำคนก็มานะคุณจะได้ 50% 50% เอื้อมถึงครับผมแนะนำจะเขาจะลงไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ก็แล้วแต่เนี่ย มันทำได้เรามีระบบช่วยด้วยนะครับมันเอื้อมถึงสภาพเอื้อมเป็นไปได้ที่บางคนเขาจะลง250แล้วเขามาอัปเกรดเป็น500เห็นไหม เขามาอัปเกรดอีกเป็น 2,000 อ่ะมันสภาพเอื้อมมันให้อ่ะ ในขณะที่บริษัทอื่นอ่ะมันไม่ได้มันเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนอันนี้สะสม ได้สะสมได้ฮะอันนี้ใน1เดือนอันนี้2เดือนอันนี้3เดือนเห็นไหมสภาพเอื้อมมันสามารถทำให้คุณเอื้อมถึงจับต้องได้ แล้ว แผนที่ดีนะครับก็คือ แผนที่ดีนอกจากในส่วนตรงนี้แล้วนะครับ มันสามารถ ข้อที่3ว่าแผนที่ดีนะมันสามารถ <coughs> ก็คือ มันจะต้องเป็น passive ได้ ผมเคยทำธุรกิจนี้มาแล้วนะส่วนมากเนี่ย passive ไม่ได้ เพราะอะไรครับสินค้ามันมีค่อนข้างจำกัดแต่ที่นี่มีสินค้า หลากหลาย และก็ เป็นสินค้าที่ มันมี อยู่แล้ว ใน ชีวิตประจำวัน มันมีอยู่แล้วในท้องตลาดดีกว่าง่ายๆท้องตลาดกี่ยี่ห้อยังแฟบ บลีช นะแชมพูของยี่ห้อในท้องตลาดมีอยู่แล้วอ่ะมันไม่ได้เจาะจงว่ายี่ห้อไหนมันมีโอกาสที่เป็น passive มันง่ายเพราะคนจะมีการซื้อโดยไม่กดดัน แบบนี้มันเป็น passive ได้นะครับ อันที่4ครับ อันที่4ก็คือแผนที่ดีนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า มันมีเขาเรียกไงอ่ะมันมีสภาพ ช่วยเอื้อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือ กัน อย่างเนี้ย binary เนี่ย binary อื่นก็ดีนะแต่มันเอื้อไม่ถึง binary อื่นก็ดีนะแต่แพ็กเกจมันแพงเห็นไหม binary อื่นก็ดีนะแต่สินค้ามันเจาะจงมันไม่ได้หลากหลายเหมือน ของเราของเรานี่สินค้ามันหลากหลายมันมีอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วนะโอกาสที่จะเป็น passive income นะมันง่ายมากเลย และผมอยากจะตบท้ายว่า <coughs> เรามี System ก็คือระบบเนี่ยจะสอนคุณ นะครับ ระบบจะสร้างคุณให้เป็นผู้นำ เขาบอกว่าระบบ สร้างผู้นำ เห็นไหมฮะ ผู้นำก็ไปสร้างองค์กร องค์กรก็จะไปสร้าง MP หรือสร้างยอด วันนี้นะครับถ้าคุณไม่มีผู้นำนะมันก็จะไม่มี อะไรครับ มันก็จะไม่มีองค์กร วันนี้ถ้าไม่มีองค์กรมันก็จะไม่มียอด วันนี้ยอดเนี่ยนะมันเกิดจากการที่หนึ่งผู้นำใช้สองเกิดจากผู้บริโภคเขาใช้และเป็นสินค้าที่หลากหลายแล้ววันนี้ระบบก็มาสร้างผู้นำ นะสร้างผู้นำผู้นำไปสร้างผู้นำผู้นำไปสร้างผู้นำนั้นมันก็จะเป็นระบบที่สุดยอดมากๆเลยผมบอกได้เลยครับว่าระบบนี้ชื่อระบบ ODH ระบบนี้สามารถลอกเลียนแบบทำซ้ำได้มันจะเป็นยังไงมันดีๆอย่างไรแบบไหนคุณต้องติดตามต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ